สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับก็ ต้อง เรียนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยสดใสเลยนะฮะทั้งหุ้นทั้งทองแล้วก็ตราสารอื่นๆด้วยยกเว้นท่านที่ถือเงินดอลลาร์นะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันก็คือว่าหุ้นก็ตกทองก็ลงนะครับแต่ว่าทองในประเทศเนี่ยลงค่อนข้างน้อยหลายท่านเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอนะฮะที่เดินทางมาซื้อทองบอกอุ้ยทำไมมันลงน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็เป็นเพราะว่าเงินบาทนี่แหละฮะที่อ่อนค่าลง ในช่วงนี้เนี่ยเราเห็นว่า นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยยังขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับก็เลยทำให้เงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะ ในบ้านเรานะฮะในต่างประเทศเองเนี่ยประเทศไหนที่เคยมีเงินทุนไหลเข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยพอบิ๊กเบนแถลงออกมาในลักษณะอย่างที่เราทราบกันไปแล้วเนี่ยก็เลยทำให้มี การดึงเงินกลับออกไปนะครับท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ ราคาทองคำ ปรับตัวลงมาก็ต้องเรียนว่ารุนแรงกว่าที่คาดนะครับจริงๆผมคิดว่า หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยน่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ ปรับตัวลงมาทำโลใหม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นโลของปีนี้นะครับแล้วก็ลงมาปิด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับลดลงมาเจ็ดสิบสองเหรียญกับอีกหกสิบสี่เซนต์นะฮะ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีเลยฮะตอบคำถามเยอะเหลือเกิน ราคาโลหะเงินนะฮะปิดตลาด สิบเก้าเหรียญห้าสิบเซนต์ลดลงหนึ่งเหรียญกับอีกเจ็ดสิบห้าเซนต์นะครับก็ลงมาแรงเหมือนกันทั้งหุ้นทั้งทองที่เรียนไปแล้วว่าลงมาเยอะที่สุดสิ่งที่เบอร์นันเก้แถลงเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ ไม่ได้ต่างจากที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ระบุถึงเรื่องของ เงื่อนเวลาว่าอาจจะมีการยุติการผ่อนคลายทางการเงินในปีหน้าช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้านะครับแล้วก็ช่วงปีนี้เนี่ยถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐเนี่ยออกมาดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการชะลออาจจะมีการลดปริมาณการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินคือ ลดการทำ คิว อี นั่นแหละฮะว่าง่ายๆตรงนี้เองก็เลยทำให้มีการดึงเงินกลับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินจากการทำ คิว อี เนี่ยมันไหลเข้ามา เก็งกำไรในทองคำอันนี้อันดับแรกเลยในตลาดหุ้นในตลาดน้ำมันแล้วก็ตลาดอื่นๆนะครับแต่ว่าพอเขาคิดว่าเฟดจะยุติการทำ คิว อี จะมีการลดปริมาณการผ่อนคลายทางการเงินหรือไม่ถ้ามีการยุติลงเนี่ยเงินก็ต้องถูกดึงกลับไปเพราะว่า เฟดเนี่ยเขาซื้อพันธบัตรเอาไว้นะครับการที่เขาซื้อพันธบัตรนี่หมายความว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปซื้อพันธบัตรเงินมาเข้าสู่ระบบแต่คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขามีการยุติเงินที่เคยเข้ามาในระบบเรื่อยๆเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนเดือนละแปดแสนกว่าล้านเนี่ย มันก็จะมีน้อยลงนะฮะแล้วถ้าหากว่าเขาขายพันธบัตรกลับออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่า จะมีการดึงเงินกลับออกจากระบบเศรษฐกิจสินทรัพย์ต่างๆก็ถูกเทขายกลับออกมาอันนี้ก็เป็นไปตาม อารมณ์ของตลาดผมยังมองว่าตอนนี้เนี่ยเป็น การ เคลื่อนไหวของฟันฟลอการเคลื่อนไหวของกระแสเงินทุนนะครับว่าคาดการณ์กันอย่างนั้นคาดการณ์กันอย่างนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคงต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เบอร์นันเก้เขา แถลงเนี่ย หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะ เบอร์นันเก้เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มขยายตัวดูดีขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะฟื้นตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องขยายตัวในระดับปานกลางเงินเฟ้อจะขึ้นมาอยู่ตามเป้าที่ตั้งต้องการไว้คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ลองกลับไปดูสิฮะ จี ดี พี สหรัฐปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่ได้ขยายตัวออกมาเด่นอะไรมากเงินเฟ้อนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยเข้าใจว่ายังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังใกล้ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะฮะเอ่อเพราะนั้นเนี่ย กลไกในทางทฤษฎีเนี่ยที่มันจะไปด้วยกันก็คือว่าถ้าหากว่า จี ดี พี ขยายตัวเงินเฟ้อมันก็ต้องขึ้นด้วยแต่ปรากฏว่าเงินเฟ้อก็ยังต่ำ จี ดี พี ก็ยังไม่ไปเพราะงั้นการที่เบอร์นันเก้ออกมามองลักษณะนี้เนี่ยก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเล่นในเชิงจิตวิทยากับตลาดก็มองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยคงจะรอติดตามเรื่องของรายงานตัวเลขการจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อของสหรัฐเป็นหลักเลยนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คงเป็น จี ดี พี ถ้าหากว่า การจ้างงานเนี่ยยังออกมาต่ำอยู่ยังไม่ได้สูงขึ้นหรือมีการปรับตัว เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดประเมินรวมทั้งตัว จี ดี พี ของสหรัฐเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เราก็จะทราบกันว่าทุกสิ้นเดือนก็อาทิตย์แรกของเดือนนะฮะก็จะเป็นการรายงานตัวเลขในตลาดแรงงานเรื่องของอัตราการจ้างงานแล้วก็ทุกไตรมาสเนี่ยก็จะมีการรายงาน จี ดี พี ของสหรัฐโดยที่ในระหว่างทางแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการปรับประเมินตัว จี ดี พี ถ้าหากว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยออกมา ในลักษณะที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เบอร์นันเก้เขาแถลงเนี่ยมันก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ย คิดว่าเอ๊ะที่เบอร์นันเก้เขาพูดเนี่ยมันผิดหรือเปล่าอาจจะมีการทำ คิว อี ต่อก็ได้ก็จะมีการโยกเงินกลับมาเพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะฮะบางท่านถามมาทางอีเมลด้วยว่าตอนนี้เนี่ยจะเล่นทองเนี่ยดูอะไรเป็นหลักดูว่า ถ้าเกิดอย่างนี้มันจะเป็นอย่างไหนถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเป็นยังไงคงต้องเรียนนะฮะว่าขึ้นอยู่แต่แต่ละสถานการณ์เพราะว่าอย่างช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดีทองขึ้นนะฮะแต่พอมาเป็นช่วงนี้เนี่ยถ้าตัวเลขออกมาแย่มันอาจจะกลับให้ทองขึ้นได้มันก็จะตรงกันข้ามกันขึ้นอยู่กับ ภาวะต้องเรียกว่าเป็น จิตวิทยาในการลงทุนนะฮะคงยังไม่ได้สรุปได้ชัดเจนว่าขึ้นอยู่กับประเด็นนั้นประเด็นนี้ก็คงต้องอาศัยเรื่องของการดูตลาดในช่วงนั้นๆด้วยว่าเขาให้ความสนใจกับเรื่องอะไรนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการกลัวว่าจะมีการ ยุติการทำ คิว อี เนี่ยฮะตรงนี้ถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรก็ตามแต่ออกมาในเชิงที่ว่าขัดแย้งกับสิ่งที่เบอร์นันเก้เขาแถลงเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการกลับเข้ามาเก็งกำไรในทองคำในตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละฮะว่าตลาดกำลังกังวลว่าจะมีการยุติเงินก็ยังมีแนวโน้มว่าจะไหลออกนะฮะหลายท่านเนี่ยบอกว่าจะซื้อทองดีหรือเปล่าผมยังเรียนเหมือนเดิมนะว่าใช้วิธีการทยอยซื้อนะฮะอย่าซื้อทีละมากๆเมื่อวานนี้บางท่านบอกว่าเนี่ยจะซื้อแล้ว ร้อยบาทสองร้อยบาทใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับถ้าหากว่าจะซื้อตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ช่วงเที่ยงเนี่ยก็แบ่งเป็นไม้เล็กๆยี่สิบบาทสี่สิบบาททยอยซื้อไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าแนวโน้มอาจจะ ปรับตัวลงมาต่อส่วนท่านที่ถือทองคำแท่งก็ยิ่งมองก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าท่านก็ยังอยู่สูงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะราคาทองไหลลงมาผมก็คงเรียนเหมือนเดิมว่า ถ้าท่านอยู่สูงสักขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ลองมองฟิวเจอร์ด้วยนะฮะเพราะว่ามันก็ใช้ในการบริหารความเสี่ยงได้อย่างเมื่อวานนี้เนี่ย เปิดตลาดมาเนี่ยช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงเก้าโมงเช้าเนี่ยราคาทองก็หลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแนวรับสำคัญในทางเทคนิคนะฮะถ้าหลุดตรงนั้นปุ๊บท่านเปิด short ไปเลยหรือแม้กระทั่งช่วงหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ที่เป็น low ของปีนี้เนี่ยเทคนิคมันก็มีแรงขายกลับออกมาทั้งอาจจะ short เพิ่มมันก็เป็นการถัวเฉลี่ยราคาถัวเฉลี่ยเอ่อทำให้ราคาเอ่อป้องกันความเสี่ยงในช่วงที่ทองเป็นขาลงเนี่ยราคาทองลงมาแล้วเนี่ยท่านก็จะมีกำไรจากการ short future ไว้แล้วทำให้พอร์ตของท่านดูดีขึ้นนะครับแล้วพอลงมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วเริ่มมีโอกาสที่จะ rebound ทางเทคนิคถ้าหากว่าท่านจะไปซื้อทองคำแท่งเต็มจำนวนเนี่ย ถึงแม้มันจะลงมามากแล้วนะฮะราคาทองคำแต่ว่าห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันก็ยังหลักแสนอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นฟิวเจอร์เนี่ยมันใช้ในการถัวเฉลี่ยราคาได้แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องกว่าว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะทองคำแท่งเนี่ยในความเป็นจริงถ้าหากว่าถือไว้แล้วเนี่ย ทำใจขายมันก็ยากเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าหากเป็นฟิวเจอร์เนี่ยท่านเปิดปิดสถานะก็เป็นการล็อกราคาเป็นการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆซะมากกว่าอย่างช่วงนี้เองเนี่ยราคาทองลงมาเนี่ยก็ถ้าดูเทคนิคนะครับเรียกว่าอันนี้ดูเทคนิคไว้ก่อนลากเส้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปุ๊บหลุดแนวรับตรงนั้นทิ้งตัวลงมาลากเส้นคู่ขนานลงมาขนานกับจุดสูงสุดเดิมที่พูดเป็นภาษานักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับจริงๆไม่ค่อยถนัดหรอกเอ่อก็มามีแนวรับอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แถวๆนี้นะฮะเพราะฉะนั้น กรอบเนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่มันอาจจะมีการ rebound กลับทางเทคนิคนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เอาปฏิสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วกันตรงนี้เนี่ยท่านอาจจะเข้ามาซื้อเปิดสถานะซื้อถัวเฉลี่ยราคานะครับแล้วพอราคาดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะปิดสถานะภาพรวมการเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างที่เรียนไปยังเป็น ขาลงอยู่นะครับถ้า rebound กลับขึ้นไปเนี่ยยังไปได้ไม่ไกลแนวรับแนวต้านของวันเนี่ยยังอยู่ค่อนข้างห่างก็เพราะว่าราคาลงมาแรงเหลือเกินในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองลงมาเยอะเพราะฉะนั้น แนวรับแนวต้านเนี่ยมันปรับตัวลงไม่ทันนะครับเส้นค่าเฉลี่ยที่เขาเรียกว่า moving average average ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ภาษาไทยดีกว่ามันก็ปรับตัวลง มาไม่ทันนะครับซึ่งในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนว่า ราคาทองยังมีโอกาสแกว่งตัวขึ้นลงผันผวนแอบบอกด้วยว่าไม่ใช่ทองคำอย่างเดียวหุ้นก็เหมือนกันนะครับเเพราะงั้นแนวต้านของวันเนี่ยณราคาเช้าวันนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย แปดสิบ ประมาณนะครับแนวต้านเนี่ยอยู่มาสัก หนึ่งพันสามร้อย จริงๆอ่ะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เลยด้วยซ้ำไป หนึ่งพันสามร้อย นี่เป็นจิตวิทยาละกันเป็นแนวต้านกลมๆนะครับอ๋อหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เลยมันจะไปถึงเหรอก็เมื่อวานนี้ผมก็คิดว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ย คงจะน่าจะเอาอยู่ หนึ่งพันสามร้อย นี่น่าจะไม่ถึงสุดท้ายแล้วก็ถึงแล้วก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วช่วงนี้มีความผันผวนเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะฮะมันอาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะ rebound กลับขึ้นไปถ้าเต็มที่เนี่ยขึ้นไป ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยก็อาจจะ ปิดฝั่งซื้อนะฮะแล้วก็เลือกเปิดฝั่งขายต่อแต่ โดยรวมเนี่ยยังมองว่ายังเก็งกำไรฝั่งขายได้นะครับเพราะว่าราคาอาจจะปรับตัวลงมาอีกรอ rebound กลับขึ้นมาแล้วกัน ส่วน รายงานตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะฮะผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน จะเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะฮะก็เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ออกมาจริงๆเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นก็ยัง ขัดแย้งกับสิ่งที่เบอร์นันเก้เขาแถลงอย่างที่ผมมองที่ผมเคยเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่าจริงๆเนี่ยเขาจะ หมดวาระ ต้นเดือนเอ่อปลายเดือนมกราคมนะฮะแล้วก็ต้นสัปดาห์เนี่ยโอบามาก็ออกมาพูดลักษณะที่ว่าเบอร์นันเก้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนานกว่าที่ตัวเขาเองประเมินเอาไว้แล้วด้วยซ้ำไปก็เท่ากับว่ามีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนประธานเฟดนะฮะช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเขาคงไม่น่าจะออกมาตรการอะไรออกมารุนแรงก็เมื่อวานที่ที่พูดออกมาเนี่ยก็ออกมาลักษณะกลางๆซะมากกว่านะเพียงแต่ว่าเขา ระบุเงื่อนเวลาที่ค่อนข้างชัดว่าอาจจะมีการยุติการทำ คิว อี ในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าเท่านั้นเองก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลงมาแรงแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้มีอะไรนะ คิว อี ก็ยังไม่ได้ยุติ ลดปริมาณการทำ คิว อี ก็ยังไม่ได้ลดก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่เขาพูดออกมาในอนาคตเท่านั้นเอง หลักๆอย่างที่เรียนไปนะฮะก็คงไปรอเรื่องของ ตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ จี ดี พี ของสหรัฐก็ดูตัวนั้นเป็นหลักละกันแต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยทองลงมาเยอะอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปในช่วงสั้นๆนะฮะท่านที่เทรด future ก็เรียนว่า ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะมีโอกาสจะ rebound ทางเทคนิคนะครับขึ้นไปสัก หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดเนี่ยก็เปิดสถานะขายได้แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถ้าผ่านเนี่ยก็ cut loss ฝั่งขายออกไปแต่แนวโน้มคิดว่าถ้าขึ้นไปถึงขนาดนั้นก็คงจะลงมาต่อนะฮะ ส่วนราคาโลหะเงินก็ลักษณะเดียวกันนะครับ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยก็ยังบอกว่ายังน่าขายอยู่เหมือนเดิมก็แนวต้านยี่สิบเหรียญกับยี่สิบเหรียญยี่สิบเซนต์นะฮะขึ้นมาก็เปิดสถานะขายได้แล้วก็มี cut loss อยู่ที่ยี่สิบเหรียญห้าสิบเซนต์ส่วนตลาดหุ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ลงมาเยอะเหลือเกินเรายังเห็นฝรั่งเน็ตขายขายสุทธิในตลาดหุ้นแน่นทีเดียวนะฮะเมื่อวานนี้ลงไปแรง แล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมาได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ย เริ่มไม่มีเสียงแล้วครับ ก็ rebound กลับขึ้นมาได้ก็คิดว่ายัง มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะปรับตัวลงไปต่อแต่ทีนี้ตอนนี้มันก็เดือนอะไรแล้วล่ะเดือนหกใช่ไหมฮะเดือนหกกำลังจะสิ้นเดือนอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิ้นเดือนแล้ว ก่อนที่จะมีการปิด งบทางบัญชีเนี่ยเดี๋ยวนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรแล้วล่ะ เมื่อก่อนทำตลาดหุ้นท่องกันได้เดี๋ยวนี้พอไม่ได้ทำอยู่ในตลาดหุ้นหรอ Window Dressing เอ่อเป็นการทำงบช่วงปิดบัญชีก่อนสิ้นไตรมาสของบรรดาสถาบันการเงินเนี่ย ว่าง่ายๆคือว่าเขาลงทุนไว้ในตราสารไว้ในหุ้นตัวนี้ตัวนั้นไว้ถ้าหากว่า <coughs> ราคามันปรับตัวลงมาเยอะไอ้พวกราคามูลค่าในพอร์ตที่เขาลงทุนไว้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็อาจจะมีการเข้ามาทำราคาให้มันดูดีขึ้นนะฮะส่วนหนึ่งก็แน่นอนเลยว่าคนที่มีเงินเดือนแล้วต้องการลดภาษีเนี่ยลดนะฮะไม่ใช่หนีภาษีคนที่ต้องการลดภาษีเนี่ยก็ไปซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะกลับเข้ามาซื้อก็จะเห็นว่าฝรั่งขายแน่นเลยแต่สถาบันก็ยังซื้อมาตลอดเนี่ยเพราะนั้นคิดว่าราคาลงมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะมีการ rebound ทางเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วก็สองก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็นการเล่นเก็งกำไรเรื่องของการทำ window dressing กันอีกรอบหนึ่งเพราะนั้น ลงมาแรงขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะมีการ rebound กลับนะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะปรับตัวลงไปต่อเพราะเมื่อคืนนี้ ดาวโจนส์เนี่ยลงไปเขาจะว่าสามร้อยห้าสิบจุดก็ลงไปเยอะเหมือนกันก็จะกดดันวันนี้แต่เมื่อวานนี้บ้านเราก็ลงไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ถ้าจะลงไปอีกก็จะมีการ rebound กลับเมื่อวานนี้เนี่ย <coughs> ตัวซีรีส์ M นะครับลงไปถึงแนวรับแรกของวันนะฮะเก้าร้อยสิบห้าจุดแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาได้ ปิดยังไม่ปิดบวกนะฮะแต่ก็ rebound ลดช่วงการติดลบลงวันนี้ <coughs> คิดว่าน่าจะออกมาเป็นลักษณะเดิมนะครับอาจจะเป็นการปรับตัวลงแล้วก็ดีตัวกลับขึ้นมาได้เพราะนั้นเก็งกำไรระยะสั้นในตัวซีรีส์ M ในตัว เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ย <coughs> ลงมาสักเก้าร้อยสิบ เก้าร้อยสิบห้า จุดเนี่ยก็อาจจะกลับเข้าไปเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรนะฮะแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยแนวต้านเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยหกสิบ จุดก็อาจจะปิดสถานะลดความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเอาใจช่วยทั้งท่านที่เทรดหุ้นทั้งเทรดทองลงมาเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้คิดว่าในอนาคตก็อาจจะเริ่มดีขึ้นวันนี้มีเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ